โอเคครับผมสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนเลยนะครับ โอเคครับผมก็วันนี้ก็จะมาสอนไปขุดน้ำมันดิบนะครับ อ่าจากใครที่ดูจาก part ที่แล้วที่ผมว่าจะไป part ต่อไปก็จะไปขุดเออไปอะไรนะปล้นธนาคาร แต่ตอนนี้ผมไม่ได้ปล้นแล้วนะครับ เพราะผมไม่อยากปล้นนะครับ โอเค วันนี้ผมจะขอก็จะขอไป อ่าขนน้ำมันดิบแทนนะครับ โอเค อันดับแรกนะครับ โอเค เราต้องไปที่ อะไรนะเซเว่นนะครับ โอเค ต้องไปซื้อเครื่องก่อนนะครับ เครื่องขุดน้ำมันดิบนะครับ ถ้าถ้าใครไม่มีเครื่องก็ไปขุดไม่ได้นะครับ โอเค ผมจะพาไปเลย
ผมรู้นะครับโอเคตายแล้วผมก็ได้หลุดออกจากเซิร์ฟเพราะไอ้นี่ครับมันตีผมครับ
อันนี้ตัวปลอม ตัวจริงสงสัยโอ้มันไปละ เฮ้ยหรือว่าตัวจริงวะ นี่แหละผมว่า อืม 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 ขอต่อยสักกระบาทหน่อยเนี่ย โอเคทุกคน ทุกคนมาถึงเซเว่นแล้วใช่ไหมโอเค ทุกคนก็ต้องเข้ามาในร้านเซเว่นแล้วกดปุ่ม N นะครับ แล้วกดซื้อของครับ เนี่ยครับ เครื่องขุดน้ำมันดิบ ราคาห้าหมื่นห้าพันบาทนะครับ โอเค ทุกคนต้องมีเงินห้าหมื่นนะ แต่ตอนนี้ผมได้ซื้อไปละ โอเค ทุกคนไปซื้อได้เลยนะครับ เอาโอเค ทุกคนไปซื้อได้เลย โอเค ต่อไปผมก็จะพาไปที่ขุดน้ำมันดิบนะครับ โอเค ค้นหาสถานที่ใช่ไหมวะ ค้นหาอาชีพทั่วไปดิ นี่ไงขุดน้ำมันดิบ สามพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสอง กิโลเมตร กดไปครับ เห็นไหมมันจะมีจุดแดงๆอยู่ในแผนที่นะครับทุกคน โอเค แล้วทุกคนก็ต้องไปเลยนะครับตอนนี้ เดี๋ยวผมจะตัดไปตอนที่ผมถึงที่ขุดน้ำมันดิบแล้วกันนะครับ โอเค ไปเลยทุกคน
Two thousand years later.
อ่า โอเคนะครับทุกคนก็ใกล้จะถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคใกล้จะถึงแล้วนะครับ อยู่ด้านหน้าเราเลยนะครับ โอเคถึงแล้วนะครับทุกคน อ่า ทุกคนครับ ผมจะมาบอกสูตรนะครับ ว่าจะให้แบบไม่ต้องแบบเมื่อยมือทุกคน ไม่ต้องเมื่อยมือเลย โอเคทำตามผมนะครับทุกคน อันดับแรกก็ต้องไปโหลดแอป Auto Click มาครับ Auto Click เดี๋ยวผมจะออกไปให้ดูนะ โอเค โอเคนะครับทุกคนตอนนี้ผมได้อยู่หน้าหลักเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับมันก็คือแอปตัวนี้นะครับ เนี่ย Auto Click สามารถโหลดได้ที่ Play Store นะครับโอเคผมก็มาบอกสูตรลับเลย แล้วต่อมาให้เข้ามาที่อันที่สองครับ นี่กดตัวนี้ปุ๊บ แล้วก็มาเปิดตัวนี้เอาใหม่ ปิดเปิดใหม่โอเค พอเปิดเสร็จแล้วใช่ไหมก็กดมาที่ตัวเดิมเลยเห็นไหมมันจะเด้งขึ้นมา โอเคจากนั้นเราก็กดเข้าเกมของเราได้เลยนะ โอเคตอนนี้เราก็ได้เข้าเกมของเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ต่อไปนะครับให้ มาอยู่ตรงนี้เลย เดี๋ยวเราเนี่ย ใครเล่นในโทรศัพท์ก็กดอันนี้ออกมา อันนี้แนะนำสำหรับโทรศัพท์นะ คอมน่าจะทำไม่ได้นะครับทุกคน โอเคเปิดออกมาโอเคต่อไปก็กดรูปบวก แล้วก็เลื่อนมาใส่ตัว เอ็น เลยนะ โอเคจากนั้นเรากดเข้าไปตรงที่เลขหนึ่งปุ๊บโอเค แล้วก็ปรับให้มันเหลือเกตนะครับแล้วก็มา ปรับอันนี้ตัวหนังสืออันนี้ทุกคน มากดอันที่สองแล้วกดตกลงครับ พอตกลงเสร็จแล้วใช่ไหมแล้วก็มากดเนี่ยสามเหลี่ยมโอเค ปุ๊บมันจะเริ่มทำงานเลยทุกคนเห็นไหม ไม่ต้องทำอะไรมากครับ ก็รอไปเลยนะครับ โอเคผมจะรอจน มันถึง หนึ่งร้อยอันนู่นแหละครับ โอเค ผมจะรอไปเรื่อยเลยครับ อ่ะโอเคครับทุกคน ผมว่าถ้ารอมันน่าจะช้าไปนะครับเดี๋ยวผมจะตัดไปตอนที่ผม ขุดน้ำมันเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค ผมจะตัดไปละ
Two thousand years later.
อ่ะโอเคนะครับทุกคนผมอาจจะ ขุดไม่ครบนะ เนี่ยผมได้มา ห้าสิบอันนะครับแต่ไม่เป็นไรนะ เขาให้สูงสุด หนึ่งร้อยอันนะโอเคต่อไปจะพาไป จุดที่สองนะครับคือจุดอะไรไม่รู้อะ คล้ายๆกับ แพ็คน้ำมันนะทุกคน อยู่ไหนวะ เออมันเป็นที่กองน้ำมันโอเค ไม่ใช่แพ็คน้ำมัน กองน้ำมันดิบทุกคน โอเคไปที่กองน้ำมันดิบเลย อยู่ใกล้ๆกันนะครับไม่ไกลจากกัน ใกล้ๆครับไม่ไกลครับ อ่ะโอเคทุกคน ก็มาถึงเป็นที่เรียบร้อยนะอยู่ใกล้ๆนะวิ่งเข้าไปเลย แล้วทุกคนมาถึงตรงนี้ไหมกดตัวเอ็นออกมาอีก ใช้ใช้ไอตัวเดิมเลย auto click นี่แหละไอตัวเดิมเลย ไม่ต้องลบออกนะแล้วกดนี่เลย เห็นไหมกดสามเหลี่ยม บอกสูตรครับ สูตรลับสูตรโกง ไม่ต้องกดให้เหนื่อยมือนะครับ ไม่ต้องกดให้เมื่อยมือ เนี่ยทำแบบเนี้ยไปเรื่อยๆมันก็กดให้เองกองน้ำมันเอาเอง กดกองไปเรื่อยเลยทุกคน เดี๋ยวผมจะตัดไปที่ตอนกองน้ำมันเสร็จแล้วกันโอเค
Two thousand years later.
อ่าโอเคครับทุกคนก็ตอนนี้ผมได้กองน้ำมันเสร็จเป็นที่เรียบร้อยโอเค มันจะลบทีละห้าแล้วแล้วเราก็จะได้มาทีละห้าเหมือนกันนะ หักห้าได้ห้าโอเค เราได้มาห้าสิบเหมือนเดิมนะครับทุกคน โอเค ต่อไปผมก็จะพาไป อ่า อะไรนะ จุดอะไรเนาะ จุดขายน้ำมันอะทุกคนอยู่แถวๆตรงนี้แหละ เนี่ยที่ผม mark ไว้เนี่ยโอเคตรงนั้นเลย ถ้าทุกคนอยากไปเร็วก็ เนี่ยตามผมมาเลย ท้ายเลย ตามรางรถไฟไปเรื่อยๆเลยนะทุกคน โอเคเดี๋ยวผมจะตัดไปตอนใกล้จะถึงแล้วนะครับ
Two thousand years later.
อ่าโอเคนะทุกคน ทุกคนขี่มาเรื่อยจะเจอสะพานแดงใช่ไหม โอเค ทุกคนเนี่ยมาถึงตรงนี้แล้วใช่ไหม ให้ทุกคนเนี่ยขับรถเลี้ยวลงเลย เลี้ยวซ้ายลงเลย เห็นไหมมันจะลงมาตรงนี้โอเค แล้วก็ขับมาเรื่อยเลย นี่ตรงนี้เลย เลี้ยวขวาเข้าไปเลยทุกคน นี่เลย ตรงนี้เลยครับ นี่ครับ จุดขายน้ำมันก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ตรงนี้เลย ทุกคนนะผมบอกกันนะ ผมบอกกันนะว่า อ่า อย่าเพิ่งลบเนี่ย ไอตัวเนี่ย เห็นไหมที่ผมเลื่อนอยู่เนี่ย อย่าเพิ่งลบมันออกนะทุกคน มันยังได้ใช้อยู่นี่ แล้วก็ นี่ มัน มันเซฟไว้อยู่แล้วนะ ไม่ต้องไปทำอะไรมันอีก แล้วก็กดสามเหลี่ยมโอเค ก็จะขายอัตโนมัติเลย ไม่ต้องไปกดอะไรมันอีกเลย ปล่อยมันยืนอยู่เฉยๆแหละ เดี๋ยวมันจะกด auto เองนะครับ มันจะกด auto ยีได้เจ็ดพันว่ะ แล้วขายไปเรื่อยๆแบบนี้ทุกคน บางทีก็หักออกห้า บางทีก็หักออกสิบนะทุกคน โอเค มันหักออกสิบแล้วตอนนี้ ได้ ได้ ได้ทีละเจ็ดพันละ ปึ๊บโอเค ตอนนี้เหลือประมาณยี่สิบใช่ไหม เดี๋ยวผมขอดูก่อน ไม่เห็นว่ะทุกคน น่ะเหลือยี่สิบโอเค อ่าก็จะเหลือสิบใช่ไหมโอเคเหลือสิบครั้งสุดท้ายละ โอเคทุกคน พอเสร็จแล้วใช่ไหมก็กดตัวสีแดงๆนี่เลยลบทิ้งได้เลย นี่กดย่อลงมาแล้วกากากบาททิ้งได้เลยนะครับ โอเคครับวันนี้ เห็นไหมถ้าคนตั้งใจทำพวกคุณก็จะ ได้ตังค์มาเยอะนะครับโอเควันนี้ก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ก็ อี พี หน้าไม่รู้ว่าจะได้ไปปล้นธนาคารไหม ถ้าไม่ ตามอารมณ์อะครับ ถ้าอยากปล้นก็อยากปล้นถ้าไม่อยากก็ไม่อยากครับ ก็โอเคครับใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ผมจะมาทำคลิปไปเรื่อยนะครับ โอเควันนี้ก็ขอจบคลิปเป็นเท่านี้ก่อนนะครับทุกคน บ๊ายบายครับ